นิว ศรพิษ เป็นหนึ่งครับ กับไม้นาน้ำท่วมและผม อะไรยับบ้าเบ็ด อะไรยับเย็บเย็บ ครับอยู่ครับมานี่มานี่ มานี่ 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 เมาคีล่าสัตว์ <sighs> ไปนะน้ำท่วมมันเด็ดจริงๆเลยนะ <coughs> กับ เหยื่อยางนิวศรพิษ <coughs> นะ นิวศรพิษ กัดดีทุกสีว่าอย่างนั้นนั่น ปลาช่อนทุ่งนาฮะ เหยื่อยางนิวศรพิษเหยื่อยางนิวศรพิษเป็นเหยื่อที่ปรับปรุงแก้ไขมาจากศรพิษตัวเก่าครับ ปลายสปรินก็ยังเป็น แบบใบเคาะเหมือนเดิมนะ เคาะเรียกปลาแต่เปลี่ยนรูปทรงเหยื่อครับเพื่อ ให้มีความใช้งานได้ดีมากกว่าเดิมครับ นี่ฮะ นิวศรพิษ ช่อนนา เยี่ยมครับ